สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ตื่นเช้ามาก็ทำมาหากินกันต่อไป ทุกคนเลยพวกเรา ชาวรักการปลูก นี่สารพัด สูตรต่างๆที่เอามาดูแลสวนผักของเราให้เขียวสดงดงาม นะจ๊ะ นี่น้ำหมัก น้ำหมักเศษอาหาร สารพัด คืออาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์กินได้อะ ถ้าเหลือแล้วก็มาใส่เลย ที่มนุษย์กินได้เอามาใส่ให้หมด อันนี้จุลินทรีย์จาวปลวก เดี๋ยวก่อนน้ำหมักเศษอาหารนี่เขาจะมีธาตุอาหารค่อนข้างครบนะเพราะฉะนั้น บ้านใครไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำปุ๋ยอย่างอื่นก็ใช้ปุ๋ยเศษอาหารก็ได้ ทำง่ายมากสามเอาน้ำหมัก เอาพืชผักต่างๆมารวมกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลแล้วก็หมักไว้ ไอใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วคนๆทุกวัน หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกำลังดี ให้เป็นหัวเชื้อก่อน เวลาใช้ก็มันไม่มีสูตรตายตัวส่วนมากเราก็ตักกันหนึ่งกระบวยแล้วก็ไปใส่กระมัง สี่สิบแล้วก็คนๆส่วนมากจะตักใส่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งกระบวย <laughs> เอาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอากระบวยไปก่อน <laughs> เนี่ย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  เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยกระมังใส่น้ำประมาณนี้ เออ เข้าใจบ่ ส่วนนี้จุลินทรีย์เจ้าปลวก ระเบิดดิน บ้านใครดินแข็งๆในกระถางใครก็แล้วแต่ดินแข็งๆตักใส่เลย เนี่ยใส่ประมาณเจ็ดวันครั้งก็ได้แล้ว เนี่ยอันนี้ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ ทำให้เวลาพืชผักต่างๆติดดอกมันจะขั้วเหนียว ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่เนี่ย สำหรับดูแลพวก ติดดอก ติดผล ขั้วเหนียวไม่ร่วงแล้วก็ฮอร์โมนนมสดนี่ทำให้พืชผักหวานกรอบ นี่ก็คือน้ำหมัก ที่เอาไว้ฆ่าแมลง มีพวกใบน้อยหน่ากับ ขี้เหล็กสองอย่างเนี่ยที่เราเอามา หมักไว้เหมือนกันเลยสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลหมักเอาไว้ คนคนคนเอาไว้หมักไว้เป็นเดือนๆอาจจะดีนี่จะหมดแล้ว เราก็เลยต้องเอามา เพิ่ม แล้วก็เติมน้ำ ให้เต็มแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปเนี่ยประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็คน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 เนี่ยเติมน้ำให้เต็มนะ สำหรับขยายต่อ ส่วนนี้ อันนี้ เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคในดิน ถ้าเป็น พวก ผลไม้ที่มันฝาดๆนะ เปลือกมังคุด เปลือกเงาะ เปลือกมะขาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีรสฝาดมันจะมีสารแทนนิน สารแทนนินมันจะช่วย ไป ไอ้นี่ เอ้า <laughs> เออ เออ ไป ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดิน นั่น สมองเลอะเทอะ บางทีก็คิดอะไรไม่ออกเนี่ย เนี่ยมีแค่เนี้ย สามารถบำรุงต้นไม้ให้ ติดดอกออกผลได้ละ อันนี้เห็นไหมเราเอา สั่งข้าวโพดมาแช่ไว้ในน้ำหมัก นะ ใครจะใส่ ใส่รองกระถางก็ได้ อันเนี้ยเขาเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดีเลย นะ สั่งข้าวโพดอย่าทิ้งนะจ๊ะ เหมือนกับพวก มะพร้าวอ่ะ เราซื้อมะ มะพร้าวสดมากินใช่ไหมก็เอาเปลือกมะพร้าวมาแช่ไว้ ให้จุลินทรีย์มันอาศัยอยู่ใน เนื้อเนื้อพวกเนี้ย เอาไปรองก้นกระถางได้เป็นอย่างดี นี่ก็มีบ้านที่อยู่แล้วจุลินทรีย์อ่ะ จุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาอาหารให้เขา ให้เขากินต่อเนื่อง เดี๋ยวนั่งนั่ง นั่งเมาส์ นั่งตัดไปเมาส์ไปดีกว่า นะ เห็นปะ เราให้ดูสารพัด สิ่งที่พวกเราปลูกผักแบบปลอดสารต้องทำใช้ไง ไง เดี๋ยวนั่งตัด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  เอาใส่ถังนี้เลย แป๊บ มา เราก็นั่งตัดตัด รูดรูดใบไป เนี่ยใบในพวกใบขี้เหล็ก แล้วก็พวกน้อยหน่าเนี่ย มันจะมีสารอยู่ตัวนึงที่เป็นพิษต่อแมลง เขามีงานวิจัยนะจ๊ะ ไปหาพวกเว็บไซต์ของ เอ่อกรมวิชาการเกษตรอะที่มี ลงท้ายด้วย go dot th มันจะเป็นหน่วยงานรัฐบาล or dot th ก็ได้ ac dot th ก็ได้นี่เป็นหน่วยพวก เอ่อเกี่ยวกับการศึกษาอะไรแบบนี้พวกนี้ งานวิจัยต่างๆของของ เกษตร มหาลัยเกษตรต่างๆ เขาก็ทำ คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีงานวิจัยเขาคือรัฐบาลเขาจะมีห้องแลบใช่ไหม เขาจะมีงานวิจัย ห้องแลบทดลอง เราก็สามารถไปเรียนรู้ แล้วก็เอามาทำตามได้แล้วไม่ได้ผลด้วย เรียนรู้จาก ประสบการณ์ ของตัวเอง เรียนรู้จาก Open Source แหล่งข้อมูลที่เราสามารถเข้าถึงได้ หน่วยงานรัฐแบบนี้แหละ ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้าง <coughs> เอาไง ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยดบนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงครุยผิว พริ้วลอยมา สุขอุรา เมื่อได้ฟัง ต้องไปฝึกต้องไปซ้อมร้องเดี๋ยวจะไป ไป แข่งร้องกับ พี่ป้อมกับพี่ประดิษฐ์ซะหน่อย <laughs> เอ๊ะ ว่ามีความสุข ได้ออกไปเลยแบบร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ย มันจะมีความสุขได้ผ่อนคลายนะเวลาทำงานมากๆทำงานเยอะๆได้ออกไป สนุกสนานเฮฮาสังสรรค์อะไรเงี้ยมันจะมีความสุข เป็นอะไรที่ สารสารความสุขมันจะหลั่งออกมา มันทำให้ชีวิตของเรารู้สึกดีๆอ่ะ ใช่ป่ะ หลายคนเวลาได้เจอเพื่อนได้ออกไปสังสรรค์ไม่ว่าจะกับ ใครก็แล้วแต่ยิ่งเป็นในกลุ่มของคนที่รู้ใจ เนี่ยเป็นคนที่แบบ ดี เอ็น เอ เดียวกับพวกเราเนี่ยชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเงี้ยมันจะมีความสุข ซึ่งมันทำให้ชีวิต มัน รู้สึกมันไม่หงอยเหงา นะเดี๋ยวจะไป นัดสาวๆ ไปร้องคาราโอเกะแข่งกัน ต้อง ออกจากถ้ำบ้างอะไรเงี้ย <laughs> ออกออกจากถ้ำออกจากสวนไม่ใช่ออกจากถ้ำออกจากสวน อืม ชีวิตมันก็จะจะมีความสุขเราอัดคลิปลงไปแล้วแต่เราไม่ได้ เอ่อ ปล่อยสาธารณะ เพราะว่าเวลาเราดื่มเราก็จะมีคำหยาบคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงกูกูอะไร <laughs> มันเป็นคือ คำว่าเพื่อนกันอะ มันก็ ใช้คำพูดแบบ ตั้งแต่สมัยเรียนนะ ก็ต้องดูกลุ่มด้วย แต่ถ้าแบบกลุ่มสาวๆที่เขาไม่ไม่ไม่พูดกูมึงอะไรเงี้ยเราก็ ไม่พูดนะ มันต้องเป็นดูเป็นกลุ่มๆไง อย่างรุ่นพี่ที่เราคุยได้อะไรเงี้ย คุยเล่นได้เงี้ย เล่นได้แบบ เออ คือมีขีดมีขีดแค่ไหนที่เล่นได้ ก็จะเล่น เราก็ต้องรู้จัก กาลเทศะ แต่พี่ป้อมกับพี่ดิดเนี่ยเราสามารถคุยเล่นได้ เราก็มั่นใจ แล้วพี่ก็ค่อนข้างน่ารักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมคาราโอเกะเยอะๆก่อน <laughs> เวลากินเวลามีมีแอลกอฮอล์เข้าร่างแล้วต้องลุกมาแดนกันนะจ๊ะ ให้แอลกอฮอล์มันสลายออกจากร่าง วันนั้นสนุกสนานมากเลย อืมชีวิตมันต้องผ่อนคลายแบบ ไม่ว่าจะเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ เวลาได้ได้ออกไปร้องเพลงร้องคาราโอเกะแบบนี้มันรู้สึกดีดี มันทำให้มีความสุข กินต้องไปกินอยู่ในกลุ่ม พวก เพื่อนๆ ที่สามารถดูแลเราได้ <laughs> เออมันทำไมเงี้ยเออกินเต็มที่เออ มีเพื่อน ขับรถให้อะไรเงี้ยกินเต็มที่เลย <laughs> เรายังดีมี เพื่อนแต่เราก็จะพยายาม ไม่ทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะ เราพยายามจะไม่ทำให้เพื่อนเดือดร้อน ไปกินสนุกสนานกิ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 นแต่เพื่อนเดือดร้อน <laughs> แบบนี้ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องปรับปรุงตัว เวลากินเข้าไปแก้วเดียวมันหยุดไม่ได้นะ นี่ แต่มันก็ต้องมีสติอ่ะ แต่ของเราเนี่ยโหแบบ เต็มที่ยิ่งถ้ารู้มีใครขับรถให้ด้วยนะมีเพื่อนขับรถให้นะโอ้ตายแล้วเต็มที่ ถ้าขับเองนี่ยังยั้งยั้ง เมาไม่ขับนะจ๊ะ เมาไม่ขับกลับกลับบ้านได้เพราะมีเพื่อนช่วยขับไง สงสารเพื่อนบางที <laughs> มันไม่กล้ากินเหล้า มันไม่กล้ากินเหล้าไม่กล้ากินเบียร์เพราะมันกลัว เดี๋ยวส่งชนาพรไม่ไหวค่ะ ต้องให้ไก่สุภลักษณ์นี่แหละ ไก่สุภลักษณ์นี่ ขับรถดี แต่เราว่า เราก็จะไม่ จะไม่พยายาม สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อน อันนี้เรื่องจริงต้องต้องปรับตัว เออจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวซ้อมซ้อมซ้อมก่อนนะซ้อมซ้อมเพลงก่อนเดี๋ยวไปแข่งกับพี่ป้อมกับพี่ประดิษฐ์ซะหน่อย <coughs> นึกก่อน นึกเพลงก่อน นึกไม่ออกจริงๆเวลาแบบแต่เวลาไปได้ยินคนนู้นคนนี้ร้อง เราก็จะเอามาร้อง ถึง <laughs> พอถึงเวลามันนึกไม่ออก จะได้แต่เพลงเก่าๆเหมือนแบบย้ำคิดย้ำทำอะไรเงี้ย นึกไม่ออก เอาเพลงนี้แล้วกัน แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองด้วยเกียรติของตนเสมอ มา พอแล้วนะ <laughs> เอาเอ่อเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube เดี๋ยวบอกก่อนนะ ไปอ่านอีเมลที่เขาแจ้งนะอ่านให้ละเอียดแล้วก็ อ่านเกี่ยวกับ เอ่อ short video ด้วยสิทธิ์ที่เราได้ เราจะได้ส่วนแบ่ง ตอนนี้นะ เวลาเรา อัด short video เสร็จแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเปิดสร้างรายได้เลยเขาเปิดให้อัตโนมัติเลยเห็นป่ะ short video เนี่ยจะมีการเปิดให้แบบอัตโนมัติ เดี๋ยวให้ดูอะไรกัน เอา short ก่อน short ก่อนวิดีโอสั้น เนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะ เขาจะเปิดเขาจะอันนั้นอ่ะเห็นเห็นดอลลาร์สีเขียวเปล่า นี่คือเขาจะเปิดให้เราโดยอัตโนมัติและดูทองพันช่างดิเนี่ย เห็นป่ะ ดูติดเหลืองเฉยเลยทองพันช่างอ่ะ เห็นป่ะว่ามันเพี้ยนไหมล่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปดอกทองพันช่างตอนตอนแรกพิมพ์คำว่าดอกทองพันช่างนะ เห็นไหม ความเหมาะสมในการ แล้วดูมันดูมันเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวความเหมาะสม แล้ว ข้อจำกัดเห็นไหมเห็นอุ้ย โทษทีไม่ได้ทันมอง ข้อจำกัดเห็นข้อจำกัดไหม วิดีโอนี้อาจสร้างรายได้จากโฆษณาแบบจำกัดหรือไม่ได้เลย เนื่องจากมีการระบุว่าเนื้อหาไม่เหมาะ สำหรับผู้ลงโฆษณาส่วนใหญ่ทองพันช่างเนี่ยมันไม่เหมาะตรงไหนเนี่ย วิดีโอจะยังเล่นได้ตามปกติและมีสิทธิ์รับรายได้จากการติดตามใน YouTube Premium ดูสิ ยังไง วิดีโอวิดีโอนี้อาจสร้างรายได้จากโฆษณาแบบจำกัดหรือไม่ได้เลย ดูดิ ยังไงเนี่ย ทองพันชั่งนะเฮ้ย ไม่ใช่กัญชงกัญชากระท่อมสักหน่อยนึง ก็เลยงงเห็นว่าบางที เอ ไอ ไง เอ ไอ ก็คือ artificial intelligence ปัญญาประดิษฐ์ แล้ว คิดดูว่า ทำไมอ่ะ หลายคนนี้ติดเหลืองนะ หลายคนติดเหลือง ทีนี้ก็สงสัย ว่าไอ้ทองพันช่างเนี่ย ทำไม ทำไม คลิปอื่นไม่ติด เป็น short video เหมือนกัน แต่ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเหลือง เห็นแบบเพี้ยนไหม เราตอนตอนแรกนึกว่าคำว่าดอกทองพันชั่งมันอาจจะมีอะไรปัญหาแต่มันก็อีกอะเพราะว่า เรา อัดคลิปทองพันชั่งไว้หลายคลิป short video ด้วยแต่มันไม่มีปัญหา มันไม่มีปัญหานะ แต่มาอัดลงแล้วเนี่ยกลับมีปัญหาติดเหลืองเฉยเลย ไอ้ติดเหลืองเนี่ยบอกบอกตรงว่าถ้าเกิดมีโฆษณาวิ่งเข้านะเราอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำ พี่ YouTube กับสปอนเซอร์เขาได้ หลายๆอย่างที่ YouTube เปลี่ยนกฎ หรือปรับปรุงแก้ไขอัลกอริทึมนู่นนี่นี่นั่น คือหลายๆอย่างบอกได้เลยว่า บางครั้งมันไม่เหมาะกับช่องพวกเรา มันไม่เหมาะกับช่องพวกเรานะ ทำไมเอียงเอียงอะจ๊ะ เออ อย่าเอียงเอียงเอียง อืม หลายอย่างไม่เหมาะกับพวกเราหรอก คือให้ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นอย่างที่เราเคยพูดว่าให้ใส่เอ่อเขาให้ใส่อะไรนะ ตัวหนังสือ อธิบายด้วยตัวหนังสือ เห็นคลิปหลายคลิปไหมที่แบบว่า ให้ใส่ใต้คำอธิบายด้วยแล้วพูดไปด้วยคือมันไม่เหมาะกับช่องพวกเราที่เราพูดอ่ะเราใช้คำพูดอ่ะ ใช่ไหม เราเนี่ยอธิบายด้วยคำพูดอ่ะ อธิบายด้วยคำพูดแล้วจะให้ใส่ใต้คำอธิบายทำไมอ่ะ ใช่ป่ะ มันก็ไม่บอกไงว่าเหมาะสมกับคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะอะไรแบบเนี้ย การใส่ใต้คำอธิบาย เขาบอกว่ามันจะได้ช่วย ทำให้ คนมีเวลาได้ดู ได้นานหน่อยเป็นการเพิ่มจำนวนชั่วโมงให้เพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้อ่ะ แต่ทีนี้ ช่องไหนก็แล้วแต่ที่เป็นคอนเทนต์ที่ใช้คำพูดอะ พูดอธิบายนู่นนี่นี่นั่นแล้วจะมาใส่ตัวหนังสือทำไม อาถามหน่อยพี่ยู มันเหมาะกับคนที่ ทำวิธีทำต่างๆแล้วไม่ได้ใช้คำพูดของตัวเอง บางคนก็พูดไม่เป็นน่ะใช่ป่ะพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยพูดไม่เป็นน่ะเขาก็จะอาศัยใช้ ใช้ดนตรีประกอบคลิปใช่ป่ะเออแล้วก็ใส่ตัวหนังสือใส่คำอธิบาย แบบนั้นน่ะอันนั้นเหมาะกับเขา แต่ทีนี้ตัวหนังสือเนี่ยมันจะไป บางทีมันไปเกะกะบัง รายละเอียดในคลิปนั้นๆน่ะ เข้าใจที่เราเราสื่อใช่ป่ะแล้วก็ มือใหม่หัดทำช่องหัดทำคลิปเนี่ย เราก็อยากจะ แนะนำว่าแนะนำนะแนะนำว่า ถ้าเป็นวิธีทำต่างๆวิธีทำน้ำหมักวิธีทำนู่นนี่นี่นั่นวิธีตัดกิ่งปักชำวิธีอะไรก็แล้วแต่ พยายามอย่าใส่ดนตรีประกอบคลิป ถ้าอยากใส่จริงๆอยากใส่จริงๆนะ ถ้าอยากใส่จริงๆให้ใส่ตั้งเสียงให้เบาที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ถ้าจะให้ดี อย่าใส่ ดนตรีประกอบคลิปดีที่สุดเพราะเราอธิบายไง คืออันนี้เป็นการแนะนำนะเพราะว่า มือใหม่หัดทำช่องเนี่ยบางทีเรา เราคิดว่ายังต้อง เรียนรู้อีกเยอะ แล้วก็การใส่ เอฟเฟกต์ต่างๆปุ้งปุ้งปังปังตัวนู้นตัวนี้โอ้เด้งดึงดึงลอย เอฟเฟกต์เพียบเลย อันนั้นก็ รกไปหมดเหมือนกัน อันนี้แนะนำในฐานะที่เรา ทำช่องมา ก็จะห้าปีแล้วอะ เออ หลายคนบอกว่าทำไมผู้ติดตามนิดเดียวเอง เราก็ พยายามจะต้องการ sub ที่เป็นคุณภาพ เมื่อก่อนนะทำช่องใหม่ๆแลก sub กันอีลุงตุงนางซึ่งมันผิดกฎไงผิดกฎ YouTube ในการแลก sub เข้าใจป่ะ เออ ที่ sub ที่ได้ได้มาส่วนมากหลายๆคนอะ sub แลก sub <laughs> sub ส่งกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยก็ sub ส่งกำลังใจแล้วก็ sub ที่ผู้ติดตามที่แท้จริงก็เยอะ ส่วนเราน่ะ ผู้หญิงห้าวๆห้วนๆอย่างเราน้อยมากที่เขาจะแบบมาชอบ มากดติดตามแต่อาจจะแบบว่าชอบใน การนำเสนอหรือการทำคลิปอะไรแบบนี้ ซึ่งเราทำคลิปแบบไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คนที่เข้ามาว่าเราแบบว่า อะไรนะ ไม่มีอะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ทำตามแล้วก็ไม่เห็นจะได้เลยอะไรเงี้ย ก็ไปย้อนดูคลิปเราสิ สองพัน กว่าคลิปแล้วก็ทุกช่องที่เราทำเนี่ย เราทำเกือบยี่สิบช่องเนี่ย แต่ทิ้งไปหลายช่อง <laughs> ทดสอบระบบเฉยๆ เป็นการทดสอบระบบ เข้าใจไหม เราแค่ทดสอบระบบ นั่นแหละ เราถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนเรียนรู้ศึกษากฎข้อระเบียบต่างๆของ YouTube ไม่ทำผิดกฎของ YouTube ไม่ทำผิดกฎหมาย แค่นั้นเอง เพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะดูเราปุ๊บแล้วไม่ชอบ พอไม่ชอบเสร็จเขาก็หายจากเราไปก็มี อันนี้ไม่ซีเรียส เพราะมันเป็นเรื่องปกติ คนที่เคยชอบเรา เขาเลิกกดติดตามไปเยอะก็มี เพราะคำพูดของเรา บางครั้งเขาฟังแล้วเขาไม่ชอบใจ มันก็เป็นเรื่องปกติอีกนั่นแหละ อืม เข้าใจที่เราสื่อใช่ไหม ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะฉะนั้นทำมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ซีเรียสอะไรอีกแล้ว เพราะเราเชื่อว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน ที่เห็นเห็นนี่ก็คือ ไม่มีอะไรแน่นอน เห็นไหม เห็นปะ ไม่มีอะไรแน่นอน คือสักวันเราแก่แก่เฒ่าชะชรา เราไม่มีแรงทำ ไม่มีใครดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตายหมด ยิ่งอยู่ในกระถาง ฮะ พืชผักต่างๆที่อยู่ในกระถางตายหมด มันต่างจากต้นไม้ที่ลงดิน รากลงดิน เขาไม่ตาย เขาหากินเองได้ ถึงแม้ว่าในช่วงระหว่างฤดูแล้ง ไม่ได้อาหาร ไม่ได้อะไร แต่เขามีน้ำใต้ดินอยู่ ใช่ไหม เขามีน้ำใต้ดินอยู่ เขาอาจจะแบบว่า เอ่อ ผลัดใบ สลัดใบทิ้ง สลัดนู่นสลัดนี่ทิ้ง เพื่อที่จะรักษาชีวิตเขาไว้ ไม่ให้ไปเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ รอจนถึงฤดูฝนไง เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตต้นไม้ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆ คนที่คิดจะทำช่อง YouTube ต้องเตรียมพร้อม รอรับแรงกระแทก ทำใจยอมรับให้ได้ โดนแน่นอน เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะ หลายคนแรกๆพูดไม่เก่งนะ แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นพูดเก่งมากเลย จอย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  เออ คือกล้าพูดมากขึ้น ส่วนเรานี่อาศัยความชำนาญและความหน้าด้านไง <laughs> เออ เราเป็นคนแบบว่าพูดเก่งมาตั้งแต่เด็กๆอะ ผีผีเจาะปากมาพูดแม่บอก คือเราเป็นคนที่เราถึงเหมาะเหมาะที่จะเรียนการตลาดไง เหมาะมาก แล้วสิ่งที่เราได้จากการตลาดเนี่ย เรามองแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มออก ออก พวกเขาก็พึ่งพาอาศัยพวกเรา เราก็พึ่งพาอาศัยเขาเพื่อเปิดสร้างรายได้ มันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า และมีผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าสร้างแพลตฟอร์มแล้วไม่มีพวกเราเขาอยู่ไม่ได้ แต่พวกเราถ้าเราค้าขายเนี่ย เราไม่พึ่งพาแพลตฟอร์มได้ไหม ได้ ก็มีหน้าร้านน่ะ ใช่ไหม เรามีหน้าร้านของเราอะไรเงี้ย เราไม่งอ ใช่เปล่า สมมติเราทำขายออนไลน์โดยที่มีมีหน้าร้าน ไม่มีหน้าร้าน แล้วถ้าเน็ตมันล่มทำไง ติดต่อใครไม่ได้เลยนะ โทรศัพท์กันหาได้อย่างเดียว แล้วถ้าการสื่อสารสาธารณูปโภคล่มสลายทำไง ทำไง เจ๊งกันหมดเลย คนที่ทำธุรกิจออนไลน์ โดยที่ไม่มีหน้าร้าน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะ back to the basic เรากลับถ้าเกิดทุกอย่างมันล่มสลายไปอย่างเงี้ย กลับไปอยู่จุดเดิมครับ สาธารณูปโภคล่มไม่มีอะไรนะ จุดเตาถ่าน จุดไม้ เอ้ยทำอาหารก็ใช้ถ่านใช้ไม้ แก๊สไม่มี มันก็มาล่มสลายหมดแล้วอะไม่มีน้ำมันไม่มีแก๊สเดินทางกันยังไง ก็บอกว่า back to the basic ไง ใช้วัวใช้ควายเดินทางกันด้วย <laughs> กลับไปใช้ชีวิตกันแบบนั้นอ่ะ ต้องหัดหัดเด็กรุ่นใหม่นะ เดี๋ยวต้องฝึกติดเตา ฝึกใช้ชีวิตแบบในอดีตอ่ะ มันต้องทำอย่างนั้นอ่ะ ถึงเวลานั้นจริงๆนะ พวกเราก็ต้องคนอย่างเราอายุมากๆแบบเราเนี่ยมันปรับตัวกันได้ง่ายมากเลยเพราะโตมาจากตรงนั้น โตมาจาก ฟืน เตาถ่าน นะ ที่ทำกับข้าวทำอาหารเงี้ย เราโตมาจากตรงตรงนั้น เพราะนั้นเราปรับตัวได้แบบสบายๆเลยง่ายมาก แต่เด็กรุ่นใหม่ ที่เกิดมาไม่รู้จัก การ ใช้เตาถ่านเงี้ย ก็จะลำบากหน่อย ไม่มีการสื่อสารอะไรอีกต่อไป คิดล่วงหน้าไปก่อน <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาช่องเราด้วยจ้าทุกคนทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปละสู้ไปด้วยกัน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา จำไว้ว่าชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอและชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะ แค่นี้นะ <laughs>